น้องขวัญข้าว วันนี้น้องขวัญข้าวจะมาทำอะไร จะมาเวฟอะไรนะ จะมาเวฟพิซซ่า แกะเลย แกะเลย ทำพิซซ่าโชว์ นี่ แกะเลย
แกะไม่เป็น
เดี๋ยวพ่อแกะให้ แกะยังไงนะ
มันทำยังไง
ยังไง แล้วก็เลื่อนออกมาตรงนี้ นี่ ต้องแกะกัน อู้ เอาถือไว้ให้พ่อ ถือไว้ให้พ่อ ถือนี่ไว้ให้พ่อ เดี๋ยว เอาแกะก่อน อ่ะ นี่ไง แทน
โอ้โห
แทน
ใหญ่มากเลย
กินหรือเปล่า
กินค่ะ
อ๋อ แทนแทน
โอ้ ว้าว
แทนแทน จิ้งแทน กินไหม
กินค่ะ
เออ นี่ นี่ เอาถือมา ถือจานมา น่ะ ถือจานมาใส่เข้าไมโครเวฟ เดี๋ยว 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 ไมโครเวฟ ปึ๊บ เออ ปึ๊บ
ให้หนูกดเอง พ่อมันกดตรงไหน
เอ้ย กดตรงเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อจะปักอ่ะ เดี๋ยวพ่อจะกดให้ ตั้งเวลา 2 นาที หนึ่ง สอง แล้วก็ 30 วินาที หนึ่ง สอง สาม กดปุ่มสตาร์ท เออ รอ แม่ครัวทำพิซซ่ากินเองนะคะ
หนูดูด้วย
เอ้ย นี่ไง ปิ๊งปิ๊ง
ว้าว
เป็นไง โอเคไหม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพ่อจับดู หนูถือได้ป่ะ เออ โอ้ หนูถือไม่ได้ มันร้อน โอเค ลองถือดูสิ จับดูสิ จับได้ป่ะ
ไม่ได้
เนี่ย ลองจับดูสิ ลองเอามือสองมือถือ เออ จับได้ไหม เออ โอ้ เก่งมาก เก่งมาก มาพ่อถือลงไปให้ เก่งมาก